ครับ ก็สวัสดีครูบาอาจารย์เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันพระด้วยนะครับ ก็ไปค้นเจอเหรียญหลวงปู่ฝั้นนะครับ อาจาโรของแห่งสกลนครนะครับผม ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับ ซึ่งเหรียญท่านก็เห็นว่าทองแดงนี้สร้างน้อยนะครับ ก็ไม่รู้นะว่าทำไมต้องสร้างน้อยนะครับ เหรียญทองแดง ส่วนมากที่ตามที่เราเจอกันนะครับ เหรียญทองแดงนี่จะสร้างเยอะนะครับผม แต่นี่เหรียญทองแดงสร้างน้อย สำหรับเหรียญของหลวงปู่ฝั้นท่านนะครับผม รุ่นแรกนะครับ ตามที่เซียนทุกๆ ท่าน อาจารย์ทุกท่านพูดมานะครับผม <laughs> ก็งงเหมือนกันว่าทำไม เอ๊ะ ทองแดงทำไมสร้างน้อยนะครับผม นอกนั้นก็จะเป็นเหรียญอาจจะมีทองคำหรือเหรียญเงิน หรือเหรียญอัลปาก้านี่จะเยอะนะครับ ตามที่เล่าขานกันมานะครับผม ผมก็ไม่รู้หรอกว่าสร้างจริงยังไงเท่าไหร่นะครับผม ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญนี้นะครับ ก็ไปค้นเจอนะครับ แล้วก็ค่อยมาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สวยแท้แค่ไหนนะครับผม แล้วก็มาดูกันครับ นี่ก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับ ก็จะเอาพระที่มีอยู่มาทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับผม ครับ เราก็มาเริ่มดูกันนะครับว่าเหรียญท่านเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ซึ่งตามที่ผมดูนี่ผมก็ว่าสวยนะครับ ซึ่งเหรียญก็ไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ เพราะว่าพี่ชายก็เอาไปเก็บไว้นะครับ ตามที่พูดง่ายๆ ไปแอบ <laughs> ไม่ให้ผมเจอนะครับ พอดี อันนี้มันก็เลยเอามาให้ดูนะครับผม ก็เลยครับผม พูดง่ายๆ ก็เหมือนกับว่าไปค้นเจอนะครับผม เพิ่นเอามาให้ดูครับ มีเหรียญหลวงปู่ฝั้น มือลองไปทำเป็นคลิปดูซิอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม ซึ่งเพิ่นก็ว่าจะไปเข้ากรอบอยู่ครับผม เราจะไปเลี่ยมทองอยู่นะครับผม นี่ครับ สวยครับ ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมเหรียญทองแดงนี้สร้างน้อยกว่าทุกๆ เหรียญนะครับผม จริงๆ แล้วผมว่าเหรียญทองนี้ก็น่าจะมีนะครับ แต่ไม่รู้ว่ากี่เหรียญนะครับผม แล้วก็เหรียญเงินด้วยนะครับ ก็น่าจะมีนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ากี่เหรียญเช่นกันครับ แต่อัลปาก้านี่รู้สึกว่าจะเยอะนะครับผม แล้วก็บางครั้งก็มีอาจารย์บางท่านนะครับ ก็พูดว่าเอาเหรียญอะไรปีกอะไรเครื่องบินนี่นะครับ มาทำมาสร้างนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นเหรียญอัลปาก้านั่นแหละครับผม ที่เอามาสร้างนะครับผม นี่ครับ นี่เป็นด้านหลังกับตัวหนังสือนะครับผม ก็ถือว่าคมชัดนะครับผม นี้เหรียญยังไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ เพราะว่าพี่ชายเอาแอบไปเก็บไว้นะครับผม แต่ก็ไม่รู้ว่าเก็บไว้ดีแค่ไหนนะครับ ก็อาจจะถูกอะไรลอยไปบ้างนะครับผม เพราะว่าคนแบบพระบ้านๆ เรานะครับ ก็ไม่ได้อะไรสนใจมากมาย เก็บดีมากมายนะครับผม ก็อาจจะวางๆ ไว้อย่างนั้นนะครับ ก็อาจจะโดนอะไรบ้างนะครับผม ที่มีรอยสึกเห็นทองแดงไปด้วยนะครับ ก็อาจจะวางไม่ค่อยดีนะครับ ก็อาจจะโดนเหรียญอื่นอะไรบ้างด้วยนะครับผม นี่ครับตัวหนังสือนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับผม ตามที่ผมดูนะครับ ก็คมชัดนะครับ ผมก็ไม่ได้ อาจจะพูดอะไรไม่เยอะนะครับ ก็ดูพระกันไปเรื่อยๆ นะครับผม ก็เป็นว่าเอาพระบรรยายแทนนะครับผม นี่ครับจะเป็นด้านข้างที่ว่าขอบอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ผมก็แล้วแต่นะครับผม แต่ผมว่าในการที่ตัดหรืออะไรเนี่ย ก็น่าจะหลายที่ตัดนะครับ ผมคิดว่านะครับ นี่ครับ แล้วก็มาดูกันใกล้ๆ ครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ผมจะลองซูมให้ดูนะครับผม ว่าเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับพระนะครับ หลวงปู่ฝั้นท่านนะครับผม นี่ครับ นี่จะเอาจากข้างบนลงมาก่อนนะครับ นี่ครับคือหน้าตาท่านนะครับ บางครั้งกล้องผมอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ ดูดวงตาท่านนะครับ เหมือนมีมิตินะครับผม เหมือนมีชีวิตนะครับ ดูดวงตาท่านนะครับ แล้วก็ริมฝีปากด้วยนะครับ นี่ครับ ลงมาเส้นคอเส้นคางอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ผ้าจีวรท่านนะครับผม พูดง่ายๆ ไทยอีสานก็ว่าผ้าคลุมเพิ่นนะครับ นี่ครับ คมจิ๊บเลยนะครับผม นี่ครับ ก็อาจจะมีคราบขึ้นมาด้วยนะครับ คราบไขขึ้นมาให้เราเห็นนะครับผม นี่ครับ ผมว่ายังคมอยู่นะครับ คมจิ๊บอยู่นะครับผม พี่ชายก็สำคัญนะครับ เอาไปแอบไปซ่อนไว้เอาคนเดียวนะครับผม ไม่พูดให้ผมฟังมาก่อนเลยนะครับผม นี่ครับ ตัวหนังสือท่านนะครับ พระอาจารย์ นี่ครับ ตัวหนังสือนะครับ สวยครับ ดูเถอะครับ จะมีแหลมๆ อยู่ตามตัวหนังสือนะครับ ก็เลยก็อาจจะแกะบล็อกสดอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีรอยขีดข่วนนะครับ ตามที่ตัวหนังสือนะครับ อย่างเช่น เป็นแหลมๆ หรือเป็นปากอะไรล่ะครับ ที่เป็นแง้มๆ นะครับ พูดเป็นเงียมๆ นะ ถ้าพูดอีสานเราเป็นเงียม เขียนตัวหนังสือไปก็เป็นเงียมๆ เป็นแหลมๆ เหมือนท่านที่แกะบล็อกสดนี่จะสะบัดไปนะครับ ก็อาจจะถูกเป็นแหลมๆ เลยนะครับผม ดูสิครับ ตัวหนังสือนะครับ สวยครับ นี่ครับ อย่างเช่นนะ ตัวหนังสือทุกตัวนะครับ จะมีเป็นแหลมๆ นะครับ ไม่ใช่ว่ากลมมนไปเฉยๆ นะครับ แต่ตัวละตรงนั้นตรงนี้จะเป็นแหลมๆ นะครับผม ที่ปลายหนังสือนะครับ ตัวหนังสือนะครับ ดูสระโอด้วยนะครับ สระโอนี่ก็ ครับ นี่ครับ จะเป็นมิตินะครับผม จะเป็นแหลมๆ ให้เราเห็นนะครับ เมื่อท่านแกะไปมันก็สะบัดไปนะครับ ก็บ่งบอกถึงการแกะบล็อกสดนะครับ ก็พูดตามอาจารย์หลายๆ ท่านพูดมานะครับ ดูผ้าคลุมท่านสิครับ ผ้าพาดบ่านะครับ คมจิ้มนะครับ นี่ครับ คมสันคมเลยนะครับ นี่ครับ ไม่ใช่ว่ากลมนะครับ แต่ไม่ใช่ว่ากลมนะครับ นี่คมนะครับผม นี่ครับ ตัวหนังสือท่านก็สวยอยู่ครับ มีมิตินะครับในการแกะนะครับผม พูดง่ายๆ อาจารย์ท่านหลายท่านก็ว่าแกะบล็อกสดนะครับ แกะบล็อกสด ประมาณนี้ ดูสระอาครับ เป็นแตกๆ เป็นแง้มๆ นะครับ เป็นยิ้มๆ เป็นเหมือนปากนกนะครับ <laughs> ก็บอกไม่ถูกนะครับ ไม่ใช่คำภาคกลางนะครับ แต่อีสานมันจะพูดง่ายๆ นะครับ เป็นแง้มๆ นะครับ สวยครับ ตัวหนังสือนะครับ เป็นแง้มๆ ในสระอา ออ่างด้วยนะครับ และทุกตัวนะครับ ตามที่ดูนะครับ ตามที่ส่องดูมันจะแทบทุกตัวนะครับ นี่ก็ขึ้นมาผ้าคลุมท่านนะครับ ผ้าจีวรท่านนะครับผม นี่ครับ มีมิตินะครับผม นี่ครับ สวยครับ ดูดวงตาท่านอีกครั้งหนึ่งครับ มันมิตินะครับ เหมือนท่านจริงๆ เลยนะครับผม นี่ครับ สวย นี่ครับ นี่เส้นผมท่านนะครับ ก็นี่ครับผม ก็เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ นี่ใบหูท่านนะครับ มีมิตินะครับผม แล้วก็มีเส้นอะไรล่ะครับ ขนแมวหรืออะไรก็ไม่ทราบนะครับ <laughs> ผมไม่ใช่เซียนนะครับ เขาพูดไปตามบ้านๆ นะครับผม คือพระบ้านบ้านๆ เรานะครับ เราก็พูดไปตามนั้นนะครับผม รู้สึกว่าเหรียญท่านจะเป็นแอ่งนะครับ เป็นแอ่งนะครับ เหรียญท่านนะครับ ตามที่ผมดูนะครับ จะเป็นแอ่งสโลปลงไปนะครับ ครับ เราก็มาดูกันด้านหลังกันนะครับผม ครับ ด้านหลังนะครับ ดูมอม้านะครับ มีมิตินะครับ นี่ครับ มอม้านะครับ ผมอาจจะไม่ชี้ให้ดูนะครับ ก็บรรยายเอานะครับผม นี่ครับ มอม้านะครับ นี่คือบล็อก แกะบล็อกสดนะครับผม นี่ครับ ตัวหนังสือนะครับ จะเป็นฟอนต์ๆ นะครับ แล้วก็มีอะไรแหลมๆ ด้วยครับ ตามตัวหนังสือนะครับ มีมิติพูดง่ายๆ นะครับผม ก็ถือว่าสวยนะครับผม ตัวหนังสือเนี่ยอาจจะช่วงปั๊มทับลงไปนะครับ ก็น่าจะไปโดนนะครับ คำว่าป่าแล้วก็ไม้โทถ้ำนะครับผม ก็อาจจะไปโดนนะครับ ก็อาจจะเลยอาจจะไม่สวยนะครับผม แต่ก็เป็นมิติของเอกลักษณ์สำหรับเหรียญท่านนะครับ ดูนะครับ สอเสือนะครับ สวยครับ มีมิตินะครับผม จะมีแหลมๆ เหมือนปากอะไรนะครับ ปากนก ปากอะไรล่ะครับ แหลมๆ นะครับ ดูนะครับ ตัวหนังสือนะครับ จะมีมิติอยู่นะครับผม สำหรับแกะบล็อกสดอะไรประมาณนี้ครับผม ดูสระ รอเรือนะครับผม ทุกตัวนะครับ มันจะมีนะครับผม แล้วก็ยันต์นะครับ นี่ยันต์ท่านก็โอเคนะครับผม คือกล้องส่องนี่อาจจะถูกบางจุดนี่จะก็ชัดนะครับ บางจุดก็อาจจะไม่ชัดนะครับ ก็อาจจะคงไม่ว่ากันนะครับผม เพราะว่าใช้กล้องส่องนะครับผม นี่ครับ นี่ตัวยันต์นะครับ มีมิติครับ แหลมคมนะครับผม นี่ครับ สะบัดในการแกะนะครับ ก็ถูกเป็นแหลมๆ นะครับ นี่ครับ ก็อาจจะบางตัวก็อาจจะวางก็ไปถูก อ๋อ มีเส้นในนี้ด้วยครับผม เส้นขนแมวบ่ หรือเส้นอะไรครับ ก็มีเส้นขึ้นไปนะครับ ตรงยันต์ตรงนี้นะครับผม เราต้องพลิกตะแคงหานะครับ เจอครับผม นี่ครับ นี่ยันต์ครับ คมจิ๊บครับ แหลม มีมิตินะครับ ในการแกะบล็อกสดนะครับผม ไม่ใช่ว่าปืดๆ ไปนะครับผม ครับ นี่ครับ สวยครับ ดูยันต์ท่านนะครับ ผมก็อ่านไม่ได้นะครับผม ถ้าใครอ่านได้ก็อ่านเอาครับผม ยันต์ท่านนะครับ คือพูดง่ายก็ไม่ได้ศึกษาตัวยันต์นะครับ ก็ที่จะอ่านให้ฟังนะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับผม อ่านว่าอะไรเป็นอะไรนะครับผม แต่ก็รู้ว่าท่านศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ก็เป็น มีพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเรานะครับผม สำหรับคนทำความดีนะครับ แต่คนทำความไม่ดีก็คงไม่ว่ากันนะครับ ท่านอาจจะไม่คุ้มครองเท่าไหร่นะครับผม มิฉะนั้นก็หมั่นทำความดีกันครับผม นี่ครับตัวหนังสือครับ สวย นี่เป็น 2507 นะครับ พูดถึง 2507 นี่ก็เกิดก่อนผมอยู่ โอ้ 4-5 ปีนะครับผม เพราะว่าผมเกิด 2512 นะครับ นี่จะเป็น 2507 ก็น่าจะ 5 ปีครับผม ครับ ตัวหนังสือครับ นี่จะเป็นรุ่นแรกของท่านนะครับผม ดูตัวหนังสือนะครับ คมจิ๊บนะครับ แต่ละตัวนี้จะมีแหลมๆ ด้วยนะครับ ตรง พูดง่ายๆ แกะบล็อกสดนี้ไปก็อาจจะตะบัดนะครับ ก็อาจจะมีแหลมๆ ขึ้นมานะครับ เหมือนปากอะไรล่ะครับ ผมก็เคยได้ยินเซียนอาจารย์เพิ่นพูดอยู่นะครับผม หลายๆ ท่านพูดอยู่ เป็นแหลมๆ เขาเรียกว่าปากอะไรไม่รู้ <laughs> ผมจำไม่ได้นะครับ นี่ครับ สวยครับ สวย ตัวหนังสือนะครับ ดูสิครับ มีมิตินะครับผม นี่ครับ ไม่ว่าจะพลิกแพลงตะแคงไปด้านไหนนะครับ มีมิติครับ ทำให้มีความสุขในการส่องนะครับผม นี่ครับ สวยครับ 219 ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับ ที่มาที่ไปครับ ก็ฟังๆ ดูอาจารย์คนอื่นเขาพูดนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนี่ครับ ทอ สร้างถวายนะครับผม น่าจะสร้างให้ถวายให้ท่านปลุกเสกนะครับ นี่ครับตัวหนังสือครับ ไม่ว่าจะเป็นยอยักษ์ ไม่ว่าจะเป็นศาลา วอแหวน ถอถุงนะครับ ดูสิครับ มีมิตินะครับผม มีแหลมๆ ตรงปลายตัวหนังสือด้วยนะครับ คือแกะบล็อกสดนี่ก็จะตะบัดไปนะครับ ผมว่านะครับ นี่ความคิดผมนะครับผม <coughs> สั่นตัวละ ครับ ครับ ตัวหนังสือครับ สวยครับ ดูนะครับ <coughs> ครับผม ผมอาจจะไม่บรรยายนะครับ เท่าไหร่นะครับผม เอาเป็นว่าเอาพระบรรยายแทนนะครับผม รู้สึกว่าเสียงจะ <coughs> นะครับผม ครับ นี่ครับ สวยนะครับผม นี่ครับ ขอบข้างนี่ก็มีเดือยด้วยนะครับผม เหมือนเซียนดังเขาพูดเลยนะครับผม <laughs> จะมีเดือยอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเนื้อเกินของการปั๊มเหรียญนะครับผม ว่าขอบข้างก็เป็นอย่างนี้นะครับผม ครับ ผมก็ เซียนเขาก็ตัดขอบข้างอะไรประมาณนี้ครับ ดูหน้าตาท่านนะครับ มีมิติครับ เหมือนมีชีวิตเลยนะครับผม นี่ครับผม มีมิติสวยครับ ถึงเหรียญอาจจะไม่ผ่านการใช้ครับ แต่ก็อาจจะวางไม่ได้เก็บอย่างดีนะครับผม แต่ถ้าเก็บอย่างดีมีอะไรนุ่มๆ ห่อให้ท่านก็จะดีนะครับ นี่อาจจะวางไปง่ายๆ นะครับผม ดูดวงตาท่านนะครับ ดูดวงตาท่านนะครับ แล้วก็ปาก ริมปาก โอ้ กล้องผมอาจจะโฟกัสไม่อันนี้นะครับผม ก็คงไม่ว่ากันนะครับผม ดูครับ ดูตัวหนังสือครับ สระโอครับ ประทับใจมากๆ เลยนะครับผม นี่ครับ ตัวหนังสือแต่ละตัวนะครับ สวยครับ ในความรู้สึกผมนะครับ คนอื่นจะว่ายังไง สวยเหมือนกันกับผมนะครับ ดูสิครับ ตัวหนังสือครับ คมนะครับ คมเสมอต้นนะครับผม เสมอต้นเสมอปลายนะครับ ตัวหนังสือครับ เท่าๆ กัน สวยงามครับ ครับ ผ้าคลุมผ้าจีวรท่านก็คมจิ๊บนะครับ นี่ครับผม ผมว่าพระแท้นี้ตาเปล่านะครับผม <laughs> เข้าข้างตัวเองนะครับผม แต่ก็แปลกทำไมว่าหลายๆ ท่านนะครับผม ไม่ว่าจะเซียน ไม่ว่าจะเป็นหลายๆ ท่านนะครับ ว่าทองแดงนี้สร้างน้อยนะครับผม ก็แปลกอยู่ครับผม ครับ ยังไงก็กดไลค์ กดถูกใจ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับผม ก็จะเป็นกำลังใจที่จะเอาพระที่มีอยู่นะครับ ที่บรรพบุรุษคุณปู่คุณพ่อมีไว้ให้ คุณตาคุณยายนะครับ มีไว้ให้นะครับ เอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม ครับ กดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับผม สำหรับท้ายนี้ก็ให้คุณพระคุณเจ้านะครับ หลวงปู่ฝั้น อาจาโรนะครับ ปกปักรักษาทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับ อยู่ดีมีแฮงครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ